การรู้อริยสัจสี่ทำให้มีตาสมบูรณ์พิกุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลกสามจำพวกอย่างไรเล่าสามจำพวกคือคนตาบอดคนมีตาข้างเดียวคนมีตาสองข้างพิกุทั้งหลายคนตาบอด เป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้ได้ภพกรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำภพกรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษ และไม่มีโทษทำเลวและทำประณีตทำายดำและทำายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งภิกุทั้งหลายนี้แลคนตาบอดภิกุทั้งหลายคนมีตาข้างเดียวเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุ ให้ได้ภคัพสัพที่ยังไม่ได้หรือทำภคัทศัพที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งแต่ไม่มีตาที่เป็นเหตุให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษและไม่มีโทษทำเลวและทำปราณีตทำฝ่ายดำและทำฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่ง ภิกุทั้งหลายนี้แลคนมีตาข้างเดียวภิกุทั้งหลายคนมีตาสองข้างเป็นอย่างไรเล่าคือคนบางคนในโลกนี้มีตาที่เป็นเหตุให้ได้ภพกรัพย์ที่ยังไม่ได้หรือทำภพกรัพย์ที่ได้แล้วให้ทวีมากขึ้นนี้อย่างหนึ่งและมีตาที่เป็นเหตุ ให้รู้ธรรมที่เป็นกุศลและอกุศลทำมีโทษและไม่มีโทษทำเลวและทำปราณีตทำฝ่ายดำและทำฝ่ายขาวนี้อีกอย่างหนึ่งภิกขุทั้งหลายนี้แลคนมีตาสองข้างภิกขุทั้งหลายภิกขุมีตาสมบูรณ์เป็นอย่างไรเล่า คือภิกุในกรณีนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุก์นี้เหตุให้เกิดแห่งทุก์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุก์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกดังนี้ภิกุทั้งหลายนี้แลภิกุมีตาสมบูรณ์